สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Mommy Looktan Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาสอนแต่งหน้าเค้กนะคะ โดยการใช้ริบบิ้นที่เรามีอยู่อะค่ะ วันนี้เราจะทำให้ดูสองสีนะคะ ก็คือมีสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เค้กที่เราจะทำในวันนี้นะคะ จะเป็นขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ อันดับแรกเลยเราก็ใช้แผ่นพลาสติกใสนะคะ จะเป็นลวดลายก็ได้ หรือใครมีแผ่นใสก็เอาแผ่นใสก็ได้นะคะ เราก็กะขนาดเอานะคะ แล้วเราก็ เอามาพันบริเวณตัวเค้กนะคะ ค่ะ แล้วก็พันให้รอบเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ใช้ริบบิ้นนะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ ผูกเลยค่ะ ผูกเป็นโบนะคะ อาจจะหลวมหน่อย เราก็ดึงสักหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ ผูกเชือกให้แน่นนะคะ ผูกริบบิ้นให้แน่นนะคะ ก็หันด้านที่อ่า ค่ะ แล้วก็หันด้านที่มันเป็น สี ด้านหน้าค่ะ สีสดๆขึ้นนะคะ แล้วก็ ผูกเป็นโบเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดก่อน สั้นยาวก็คือแล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าคิดว่ามันยาวเกินไปเราก็ตัดนะคะ ตัดออก แล้วก็ตกแต่งเขาให้สวยงามนิดนึงนะคะ โอเค ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้หัวบีบนะคะ อันนี้จะเป็นหัวบีบ หนึ่ง เอ็ม นะคะ ในการทำดอกนะคะ จากที่เราบีบดอกกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยเหรียญช็อกโกแลตนะคะ สีทองนะคะ อันนี้หาซื้อได้ที่แมคโครหรือที่เซเว่นก็ได้นะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็น่าจะมีนะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบเหรียญมาเลยนะคะ ก็ตกแต่งตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ งั้นเราก็จะตกแต่งด้วยเยลลี่สีเขียวนะคะ พอดีอันนี้ชอบแบบสไตล์คุมโทนนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้เป็นเยลลี่สีเขียวนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางป้ายช็อกโกแลตนะคะ ที่เขียนว่า Happy Birthday นะคะ วางไว้ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ